เอ้ ชุติมา ต้นแบบผู้หญิงยุคใหม่ Mindset ดีก้าวข้ามความกลัวปรับลุคอ่อนเยาว์โกยความมั่นใจลืมอายุ เอ้ ชุติมา นัยนา นักแสดงพิธีกรและการันตีความงามคุณภาพด้วยตำแหน่งนางสาวไทย ปี พ.ศ. 2530 กล่าวว่า หลายคนอยากทราบเคล็ดลับการดูแลตัวเองอันดับแรกต้องรักตัวเองมองโลกในแง่ดี ขณะนี้ด้วยอายุ 56 ปีการออกกำลังกายหรือการรับประทานอาหารก็ต้องคัดสรร เป็นคนรับประทานผักไก่ปลา กิจวัตรประจำวันนอนน้อยนะคะ ด้วยหน้าที่การงานที่รับผิดชอบในวงการบันเทิง แต่มุ่งการดื่มน้ำเปล่า เน้นการรับประทานสลัดผักทูน่าหรือปลาต่างๆเป็นหลัก งดอาหารทอดและอาหารมันเป็นต้น ศึกษาเรื่องการออกกำลังกายลงคอร์สดูแลตามวัยที่เหมาะสมจากผู้เชี่ยวชาญจบโดยเฉพาะ ส่วนตัวค่อนข้างใส่ใจเพื่อให้ถูกต้องและสมบูรณ์ที่สุดของชีวิต ทุกคนนำไปปฏิบัติได้นะคะ ปัญหากังวลของตนเองในวัย 56 ปี คือการเผชิญปัญหาใบหน้าหย่อนคล้อยตามแรงโน้มถ่วงของโลก จุดนี้ทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับตนเองจึงเกิดแรงบันดาลใจที่จะปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิต ไม่ใช่เพราะเลิกกับแฟนหรือเพราะตนเองโสด แต่ด้วยต้องการเพิ่มความมั่นใจ และมีความสุขของชีวิต จึงได้ปรับมุมมองเรื่องการศัลยกรรม ปรึกษาหมอผู้เชี่ยวชาญหลายรอบมากเนื่องจากกลัวเข็ม การดูแลใบหน้าครั้งนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากยังคงเป็นตัวเราแต่ดูเด็กลงกระชับ และอายุลดลงกว่า 10 ปีด้วยนวัตกรรมทางการแพทย์เทคโนโลยีปัจจุบันที่ทันสมัย และศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางที่มีความเชี่ยวชาญอย่างมาก ทำให้มั่นใจในความปลอดภัยที่จะศัลยกรรมครั้งแรกด้วยการดึงหน้าย้อนวัยกับคุณหมอสมบูรณ์ ไหวพริบที่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอเพ็กรู้สึกดีใจกับการตัดสินใจเพื่อให้คุณภาพชีวิตส่วนตัวมีความสุข ด้านงานก็เติบโตไปในทิศทางที่อีกด้วย อย่างไรก็ตามงานในวงการก็ยังคงมีต่อเนื่อง รวมไปถึงพรีเซนเตอร์สินค้าหลากหลาย และธุรกิจส่วนตัวสถานบันเทิงสำหรับผู้หญิง และ LGBTQ+ Only Friend Bangkok Club ทอมโฮสย่านเกษตรนวมินทร์ประดิษฐ์มนูธรรมนอกจากนี้เตรียมถ่ายแบบครั้งใหญ่ เมื่อหน้าหุ่นสวยเป๊ะ new look เอ้พร้อมมอบเป็นของขวัญแก่แฟนๆก่อนวัย 60 ปีแน่นอน